สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูเจี๊ยบกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในวิชา ภาษาไทยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาเลย หยิบขึ้นมาหรือยังคะเด็กๆเมื่อวานนี้คุณครูให้นักเรียนทำอะไรไปจำได้ไหมคะ ให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดเรื่องรู้จักคำนำเรื่องเด็กๆทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เห็นส่งรูปมาให้คุณครูบ้างแล้วนะคะ ใครที่ยังไม่เสร็จทำให้เสร็จแล้วส่งรูปมาด้วยนะคะ มีเพื่อนบางคนอ่านมาให้คุณครูฟังด้วยเก่งมากเลยนะคะ เก่งมากเลย เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราเปิดไปที่เนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เรื่องเข็ดแล้ว เข็ดแล้วนักเรียนอ่านหรือยังคะ อ่านหรือยังคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนอ่าน เรื่องเข็ดแล้วนะคะ หน้า 158 ให้นักเรียนอ่านนะคะ เรื่องเข็ดแล้ว พร้อมยัง พร้อมแล้วอ่านพร้อมๆกัน 1 2 3 เข็ดแล้ว ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจ เพื่อนเพื่อนชอบโจเพราะโจอารมณ์ดี ไม่โกรธใครชอบพูดตลก โจอ้วนเพราะกินจุมาก โจชอบกินขนม ขนมที่ชอบคือลูกอมและขนมกรุบกรอบ เขาไม่กินคนเดียวแต่จะแบ่งปันให้เพื่อน แต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วย ภูผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้ง แล้วรีบบ้วนปากทันที โจมองอย่างสงสัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง น้ำใสยิงฟันให้เพื่อนๆดู ฮ่าฮ่าฮ่า โจหัวเราะเสียงดัง เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีก ชื่นเย็นชื่นใจด้วย แต่น้ำอัดลมมีน้ำตาล ทำให้ฟันผุเหมือนกันนะ ภูผาพูด กินมาตั้งนานแล้ว ฟันไม่เห็นผุเลย โจยิงฟันให้เพื่อนดูบ้าง เห็นฟันเป็นคราบเหลือง มีเศษขนมติดตามซอกฟัน อีสกปรก โจคงไม่ได้แปรงฟันละสิ น้ำใสคิด โจทำท่าอวดเพื่อนมากไป ไม่ทันระวัง ขนมจึงหกหมดทั้งซอง โจก้มลงเก็บ เปิดหน้าต่อไป พร้อมยัง พร้อมแล้ว 1 2 3 อย่ากินนะโจ น้ำใสห้าม ภูผาเข้ามาดึงแขน ขนมสกปรกแล้วทิ้งเถอะ โจไม่ฟังเพื่อนห้าม ไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคไม่ทันเกาะ กินได้ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอมทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวัน ยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกัน ก็ได้พบกันบ้าง พอเปิดเทอม เพื่อนพบว่าโจจะไม่พูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่อ้าปากหัวเราะเสียงดังเหมือนเคย โจเป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลย ภูผาถาม ไม่ได้เป็นอะไร โจปฏิเสธ ตอนปิดเทอมเราปวดฟันมาก แม่พาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟัน เลยต้องอุดฟันหลายซี่ โจอ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูดกลัวเพื่อนล้อ โจเพื่อนรัก คงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ภูผานึกอยากจะพูดอย่างนี้กับโจ ครูกิติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่า ให้ล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคอาจจะมาอยู่ที่มือเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตา หยิบของเข้าปาก เกาตามตัว เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่าย การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เท่ากับล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัว เด็กๆเปิดต่อเลย ต่อเลยนะคะ เด็กๆทุกคนทำตามครูกิติ ยกเว้นโจ บางครั้งไปเล่นดินมือยังเลอะ โจจะเกาตัวเช็ดจมูกขยี้ตา พอเพื่อนๆเตือนโจก็จะเอามือเช็ดขากางเกงแรงๆ หัวเราะเสียงดังและพูดว่า สะอาดแล้ว เชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวัน ภูผา น้ำใส และเพื่อนๆ นั่งล้อมวงกินอาหารที่เตรียมมา ใครอยากจะกินอาหารของใคร ก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปาก แบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อน เมื่อกินแล้วจะไม่ใช้ช้อน ไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลย ถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้เป็นอย่างดี โจทำตามกติกาของกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตนกินจนหมด โจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว โจหายไปไหน เพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้าน โจนอนซมลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมาก อ้วกจนหมดแรง หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ และตรวจพบไข่พยาธิด้วย กินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้ว มีไข้สูง ดูสิเราผอมไปเลย เพื่อนๆพยักหน้าเห็นใจโจ สงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน คราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะ จบแล้วเป็นยังไงบ้าง เด็กๆเป็นไงเห็นโจไหมคะ โจเป็นเด็ก อ้วนที่เป็นไงคะล่าเริงมีนิสัยล่าเริงชอบหัวเราะเสียงดัง แล้วก็ชอบกินขนมกรุบกรอบใช่ไหม กินขนมกรุบกรอบกินลูกอมนะคะ แต่โจเนี่ยไม่ได้กินคนเดียวเลยโจมีน้ำใจ แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยโจก็แบ่งขนมให้ภูผาและน้ำใส แล้วภูผาและน้ำใสก็หยิบกินพอกินเสร็จภูผาน้ำใสก็ไปทำอะไรคะ ไปบ้วนปากโจก็หัวเราะว่าทำไมต้องไปบ้วนปากด้วยล่ะ ภูผาน้ำใสก็บอกว่าเพราะอะไรคะเพราะว่ามันเศษขนมจะติดซอกฟันทำให้ฟันผุได้ใช่ไหมพอเรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องไปบ้วนปากโจบอก เขาเอาน้ำอัดลมล้างบ้วนปากก็ได้ เพราะว่าอร่อยแล้วก็เย็นชื่นใจด้วยได้ไหมคะเด็กๆได้ไหมเอาน้ำอัดลมล้างปากได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะน้ำอัดลมเนี่ย มันมีอะไรเยอะคะมีน้ำตาลเยอะ การที่เอาน้ำอัดลมล้างปากเนี่ย น้ำตาลก็จะคาบก็จะติดที่ซอกฟันก็จะทำให้เราเนี่ยฟันผุด้วยนะคะฟันผุด้วย แต่โจก็ไม่สนใจโจก็จะเถียง เด็กสองคนนี้ โจไม่ยอมโจก็จะเถียงไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่โจเนี่ยคุยโอ้อวดมาโจลืมไปว่าในมือโจเนี่ยถือขนมอยู่ทำให้ขนมเนี่ยหกหล่นในพื้นหมดเลยนะคะด้วยความเสียดายเพราะโจเป็นเด็กที่ชอบกินขนมโจก็ก้มลงเก็บ เอาขนมนั้นกินแต่ภูผาและน้ำใสและเพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยกันห้ามโจฟังไหมคะเด็กๆโจไม่ฟัง โจไม่ฟัง ห้ามแล้วว่ามันสกปรกมีเชื้อโรคแต่โจบอกว่าเชื้อโรคน่ะ ไม่ วิ่งมาไม่ทันหรอก โจเร็วกว่าเชื้อโรคยังมาไม่ทันโจก็เก็บกินจนหมดเลยนะคะเก็บกินจนหมดเลย เพื่อนๆก็เลยนึกถึงเลยว่า โจเนี่ยไม่น่าทำแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นโรงเรียนก็ได้ปิดเทอมเด็กๆก็จะไม่ได้เจอกันเลยพอเปิดเทอมมา เพื่อนๆเห็นโจเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างไรโจเป็นคนที่ร่าเริงชอบหัวเราะเสียงดังใช่ไหม พอเปิดเทอมมาเนี่ยโจไม่พูดโจไม่หัวเราะเสียงดังเลยเพื่อนๆก็แปลกใจว่าโจเป็นอะไรทำไมโจถึงไม่พูดนะคะ โจ ตอนแรกโจก็ไม่ยอมบอกโจก็ปฏิเสธว่าไม่เป็นไร จนเพื่อนถามเข้าบ่อยๆโจก็พูดว่า โจเนี่ยตอนปิดเทอมเนี่ยโจเนี่ยปวดฟันมากเลยก็ไปหาหมอ หมอบอกว่าโจเนี่ยฟันผุ ฟันผุต้องอุดฟันหลายซี่เลย การที่โจอุดฟันมาเนี่ยทำให้โจเนี่ยอายกลัวเพื่อนล้อ โจก็เลยไม่กล้าพูด ไม่กล้าหัวเราะเสียงดังนะคะ โจฟันผุเพราะอะไรคะเด็กๆ ฟันผุเพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าโจกินขนมกรุบกรอบ กินน้ำอัดลมแล้วไม่ยอมไปบ้วนปากนั่นเองนะคะ ซอก ขนมก็ไปติดตามซอกฟันต่างๆ ทำให้โจเนี่ยฟันผุแมงกินฟัน มันก็ทำให้ปวดฟันทรมานมากนะคะ เลยต้องไปหาหมอนะคะ นอกจากจะฟันผุแล้วเนี่ย ถ้าโจยังกินน้ำอัดลมอย่างเงี้ยทุกวันเลย โจจะเป็นโรคอะไรตามมารู้ไหมคะ โรคอะไรคะ โรคกระเพาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในน้ำอัดลมเนี่ยมีกรด กรดตัวนี้จะไปกัดกระเพาะนะคะ จะไปกัดกระเพาะ ทำให้กระเพาะของเราเนี่ยบางลงบางลง จนบางคนกระเพาะทะลุเลย ชาวต่างชาติเนี่ย ชาวต่างประเทศเนี่ยส่วนเขาไม่ค่อยนิยมกินน้ำอัดลม รู้ไหมชาวต่างประเทศใช้น้ำอัดลมไปทำอะไรคะเด็กๆ เอาไปล้างห้องน้ำค่ะ เพราะว่ามันมีกรดสามารถกัด คราบสกปรกออกหมดเลยนะคะ นักเรียนคิดดูขนาดห้องน้ำยังสะอาดเลย และในท้องของเราล่ะ โดนน้ำอัดลมกัดเนี่ย จะเป็นยังไง ครูไม่ได้ห้ามว่านักเรียนกินไม่ได้ แต่ครูบอกว่า ถ้ากินมากๆ กินบ่อยๆ จะเป็นแบบนี้ นักเรียนสามารถกินได้ แต่นานๆครั้ง ไม่ใช่กินทุกวันแบบโจ ขนมก็เหมือนกัน นักเรียนกินได้ กินเสร็จแล้วนักเรียนก็ต้องไปทำอะไรคะ บ้วนปากให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็จะไปทานข้าวกัน ตั้งวงทานข้าวเลย แล้วก็จะมีอะไรก็จะมาแบ่งปันกัน กับข้าวก็จะมาแบ่งกัน ก่อนที่จะกินของใครของมัน ทุกคนก็จะแบ่งอาหารกันให้เรียบร้อยก่อน โดยใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปาก เอามาตักอาหารแบ่งกันนะคะ อันนี้คือกฎกติกาของกลุ่มนี้ เวลากินข้าวต้องมีกฎกติกา โจก็ทำตามกฎกติกาเหมือนกัน โดยที่ไม่เอาช้อนไปตัก นะคะ ไม่เอาช้อนไปตักจากเพื่อน ช้อนที่เข้าปากแล้ว แต่โจเนี่ย จะทำอะไรแทน จะกวาดอาหารที่เพื่อนกินไม่หมดเอามากินต่อนั่นเองนะคะ กวาดมาหมดเลย ทั้งๆที่เพื่อนกินอิ่มและเพื่อนเหลือเท่าไหร่โจกวาดมาหมดเลยนะคะ พอ มาโรงเรียน หลายวันเข้าโจเนี่ยเริ่มไม่มาโรงเรียนแล้วเพื่อนๆก็สงสัยว่าโจไปไหนทำไมไม่มาโรงเรียนหายไปหลายวันเลยเพื่อนๆก็ชวนกันไปเยี่ยมพอไปเยี่ยมที่บ้านเจอโจทำอะไรคะ นอนสมเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าโจ เป็นอะไรคะ อาหารเป็นพิษเกิดจากอะไรเกิดจากการที่โจเนี่ยกินอาหาร ของเพื่อนๆเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยมันไม่รู้ว่าอาหารนั้นน่ะมีพยาธิมีเชื้อโรคอะไรอยู่หรือเปล่าโจควานมากินหมดเลยแล้วโจก็ชอบเก็บอาหารที่หกหล่นพื้นมากินด้วยจึงสะสมอยู่ในร่างกายนะคะก็ไปหาหมอหมอบอกว่าโจเนี่ยอาหารเป็นพิษทำให้กินอะไรไม่ได้ ถ่ายท้องท้องเสีย นะคะแล้วก็ ตรวจพบไข่พยาธิ ในท้องของโจเนี่ยมีพยาธิแล้วก็ไข่ไว้นะคะพยาธิเกิดจากอะไรเกิดจากที่โจหยิบขนมที่หล่นพื้นมากินนั่นเองนะคะสะสมจึงทำให้โจเนี่ยไม่มีแรงท้องเสียกินอะไรไม่ได้ โจผอมไปทันทีทันใดเลยนะคะเพื่อนๆก็ สงสารโจขึ้นมานะคะเพื่อนๆก็บอกว่าสงสัยรอบเนี้ยโจเนี่ยต้องเข็ดแล้วแน่ๆเลยจะไม่ทำนิสัยแบบนี้อีกแล้ว นักเรียนคิดว่าโจ เข็ดไหมคะ ครูก็คิดว่าน่าจะเข็ดแล้วแหละเพราะว่าป่วยนอนซมขนาดนี้กินอะไรไม่ได้เลยผอมก็ผอม เพราะฉะนั้น การที่ โจเป็นแบบนี้เพราะโจเนี่ยไม่ดูแลรักษาสุขภาพไม่รักษาสุขอนามัยของตนเอง โดยครูกิติเนี่ยก็สอนอยู่บ่อยๆว่าให้ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆเพื่อเอาเชื้อโรคออกจากร่างกายแต่โจเนี่ยไม่ยอมทำตาม โจไม่ยอมทำตามและโจก็จะชอบเถียงตลอดเลย ว่าเช็ดกางเกงก็ได้เชื้อโรคตายไปหมดแล้วนะคะเป็นเพราะสาเหตุนี้โจถึงได้นอนซมเป็นแบบนี้ไม่ดูแลตัวเอง เด็กๆก็ไม่ควรเอาแบบอย่างโจในสิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่สิ่งดีของโจมีไหมมีโจก็มีสิ่งดีที่เด็กๆควรเอาแบบอย่างก็คืออะไรคะ มีนิสัยที่ ร่าเริงและก็รู้จักแบ่งปันสิ่งของให้เพื่อนนะคะสิ่งดีสิ่งนี้นักเรียนควรทำตามแต่สิ่งที่ ชอบเก็บของที่พื้นมากินหรือของที่เพื่อนเหลือเอามากิน หรือกินขนมแล้วไม่ยอมแปรงฟัน พวกนี้นักเรียนไม่ควรทำตามนะคะ เรื่องนี้ก็จบแล้ว นักเรียนรู้ยังว่าทำไมถึงชื่อว่าเข็ดแล้ว รู้แล้วนะคะเพราะว่าโจเป็นแบบนี้โจคงเข็ดแล้วแน่เลยจึงตั้งชื่อเรื่องว่าเข็ดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆไม่ควรทำตามโจนะคะ จบแล้วนะคะ ต่อไป มีแบบฝึกหัดท้ายบท เรื่องเข็ดแล้ว นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมา หยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาเลยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรื่องเข็ดแล้วนะคะ หน้าที่ 98 จนถึง 100 ตอบคำถามท้ายบท หยิบขึ้นมาแล้วเด็กๆลงมือทำเลยนะคะ ลงมือทำเลย แล้วหยุดเสาร์อาทิตย์ ก็ให้เรียนอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนด้วยนะคะทำงานที่ค้างให้เสร็จ แล้วอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ขอให้นักเรียนเนี่ยดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ